สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจในวอลเลย์บอล Women's Thai Lover ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks นะ จุบคลิปสั้นทันเหตุการณ์ เย่เย่จบละทุกคน เฮ้ย จบจริงขอบอก น่าจะจบแล้วล่ะฮะ หลังจากที่โค้ชพี่ด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะ ไปโผล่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 ไปโผล่ที่อินโดแฮะยืนยันนะคะว่าลาออกจากการเป็นโค้ชทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับรับจ็อบที่อินเดียแฮะอินโด ทางด้านวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะคะ ก็ฮือฮากันแบบหนาหูเลยนะคะว่าใครเนาะจะมาเป็นโค้ชทีมหญิงของเรานะคะ จะเป็นโค้ชชาวต่างชาติหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นโค้ชไทยหรือยังไง แต่ขอบอกโค้ชไทย only จ้า อ่ะที่กำลังรอลุ้นอยู่นะคะ สาวๆของเรานะคะ นี่เด็กๆของเราก็จะประมาณนี้ สาธุพระเจ้าพระคุณเอ้ย <laughs> ใครที่จะมาเป็นโค้ชนะ ก็ขอให้ดูแลพวกหนูดีๆนะ แต่ว่ามันไม่แค่นั้นดิทุกคนนะคะ เพราะว่าอาการของกองเชียร์นี่นะคะ ที่นอกจากจะต้องลุ้นฟอร์มทีมชาติไทยใน วี เอ็น แอล แล้วเนี่ยยังต้องมาลุ้นด้วยว่าใครจะเป็นโค้ชอ่ะนะ ก็จะประมาณนี้
กูทนบ่ได้ กูใจจะขาด
นี่เลยนะคะ แต่ขอบอกอ่ะทุกคนเห็นอะไรในรูปนี้ ตามรูปเลยค่ะทุกคน ส่วนตัวพี่โจนะ คิดว่าหวยเนี่ยน่าจะไปออกที่โค้ชพิยะณัฐพงศ์ศรีสมุทรนาถน่ะ ดูดิเสื้อม่วงๆอ่ะนะ ทางด้านซ้ายของทุกคนนะคะ ว่าไหมอารมณ์ก็จะประมาณเหมือนว่า รักษาการแทนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่ด่วนไปปีเดียวไงอาติ๋มบอกก็อาจจะแบบมีการรักษาแทน ยังไม่จบแค่นั้นอ่ะดูรูปนี้ดูรูปนี้ อ่ะเป็นไงทุกคน เห็นไหม ก็เนี่ยตามนี้เลยค่ะ ถึงจะบอกว่าเป็นสามแคนดิเดตรายชื่อคุมทัพวอลเลย์บอลทีมชาติไทยก็นี่เลยโค้ชใหญ่อยู่ตรงกลางเฮดโค้ชนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยโค้ชอีกสองท่านน่ะนะ ก็ตามนี้ และยังไม่แค่นั้นทุกคน โอ้แม่เจ้านาร้ายนาราย คือแบบว่าต้องบอกตัวเองได้เลยว่า ต่อไปนี้นะโจช่วยอ่านข่าวหรืออะไรให้มันเกินสี่บรรทัด จากรูปนี้ทุกคนเป็นที่คอนแน่นอนขอบอก เห็นไหม บอกแล้วเห็นไหมคะ ขอให้อ่านเกินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบรรทัดที่หกทุกคนในวันครูนะคะสิบหกมกราที่ผ่านมานี่ดูเลยนะคะ สมาคมลงข่าวเอาไว้ นักตบทั้งหนุ่มและสาวไทยพร้อมใจกันนี่เลยไหว้โค้ชในวันครูแห่งชาติว้าวว้าวว้าวตอนแรกเออเด็กๆเรากตัญญูนะ เป็นวัฒนธรรมที่ดีของคนไทยเลยนะ แต่ นี่ไงเป็นยังไงขอแสดงนี่ต่อโค้ชพักคิวอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยจากเกาหลี และโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติหญิง เป็นไงนี่ไงทุกคนจบไหม จบแล้วนะ ไม่ต้องลุ้นแล้วนะเรื่องโค้ชนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเด็กๆจะต้องเข้าแคมป์เก็บตัวกันในต้นเดือนมีนา ทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงอะนะ เพราะฉะนั้นประมาณสัปดาห์หน้าเนี่ยก็น่าจะชัดเจนยังไม่ชัดอีกเหรอ ชัดเจนแล้วนะคะว่าจะต้องประกาศนะคะ อย่างเป็นทางการอย่างแน่นอนเรื่องโค้ชนะคะ ก็คิดว่าน่าจะไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะทีนี้พวกเราก็ไปลุ้นรายชื่อนักกีฬากันอีกทีแล้วกันนะคะ ว่าจะมีนักกีฬาในดวงใจของเรานะคะ ของ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ เข้าไปติดในชุดใหญ่ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหรือเปล่านะคะ ชุด วี เอ็น แอล นี่แหละปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละค่ะนะคะ ก็ตัดเรื่องโค้ชทิ้งไปจะได้ไม่ต้องปวดใจขอบอก พวกเราก็ไปลุ้นรายชื่อนักกีฬาทีมหญิงก็จะประมาณนี้ ทนบ่ได้ โจใจจะขาด และแน่นอนค่ะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดติดตามกดขอบคุณสนับสนุนเป็นกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ ไทยแลนด์ลุ้นๆแฮ่